อ่ะฮัลโหลสวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ Racing Master นะครับผมก็ จะมา รีวิวรถคันใหม่นะครับ เป็นรถ limited ของ collab รอบนี้นะครับ Nissan GT-R เวอร์ชันสายลมแห่งอิสระ หรือ อาร์ สามสิบห้า อีกตัวหนึ่งนั่นเองนะครับผม ตัวนี้ก็บอกเลยว่า เอ่อ แรงนะครับ ก็ถือว่าแรงเลยทีเดียวนะครับ ก็อย่างที่เคยให้ไว้เขาเขาจัดไว้ที่ rank เอส เอส เลยทีเดียวนะ อ่ะแต่ก่อนหน้านั้นเรามาดูกัน หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม Racing Master ที่ราคาถูกสะดวกรวดเร็ว มีแอดมินพร้อมให้บริการต้องที่นี่ Topupgamer ร้านเปิดให้บริการตั้งแต่ สิบโมงถึงตีสองปลอดภัยไม่ต้องกลัวถูก refund บริษัทจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายตรวจสอบได้หายห่วง อีกทั้งยังมีบริการเติมเงินเกมอื่นๆที่ราคาถูกไม่แพ้กัน อย่ารอช้าเติมเกมที่นี่ Topupgamer ก็ขอฝากร้านเติมเกม Topupgamer ไว้ด้วยนะครับ เติมถูกกว่าเติมเองใช้ ยู ไอ ดี ในการเติมนะครับ part บางอันสามารถใช้ คิว อาร์ Code ในการสแกน เติมได้นะครับ อ่า ตอนนี้ก็จะมี part ให้เติมนะที่น่าสนใจแล้วก็จะมี part collab Attack Titan นะครับ อีกอันหนึ่งนะครับที่มา แล้วก็ตอนนี้ใครอยาก ปะอัด วี ไอ พี หรืออัดทำให้ได้ อาร์ สามสิบห้า เพิ่มมากขึ้นก็จะได้คูปองในการเปิดคันนี้ด้วยนะครับผม อ่ะ มาเริ่มกันนะ ทำใจนิดนึงนะครับ พอดีอัดคลิปต่อจากคลิปที่แล้ว พี วัน ทำใจเราแตกสลายไปแล้วรอบหนึ่งนะฮะ อันนี้เราก็มาแตกสลายต่อกับ อาร์ สามสิบห้า นะครับ ซึ่งมีวันเจ็ดสิบตัว แล้วทำไมมันไม่ให้เปิดทีละสิบด้วยให้เปิดทีละหนึ่งด้วยนะฮะ ก็ ไป test กันก่อนแล้วกันนะครับ เอ่ออันนี้ส่วนมากบางคนเขาจะเล่นกัน สอง สาม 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 สอง นะครับ แต่ว่าผมขอเป็น สอง สาม สอง สาม สอง แล้วกันนะ เพราะว่ารู้สึกว่าค่อนข้างจะชินกับอย่างนี้นะครับ อ่าก็มาดู status อีกอย่าง status ก็เริ่มมาถึงอัตราการเร่งแน่นอนอยู่แล้วนะครับ จี ที อาร์ เนาะ แต่ต้องบอกก่อนว่า ไม่ค่อยมั่นใจว่าจะขับได้ดีนัก ถ้าขับให้ใครหงุดหงิดลูกตาก็ขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่า อืม ผมกับ จี ที อาร์ ก็ห่างๆกันมาสักพักนึงแล้วนะฮะ เฮ้ยชิบหายรีบเปิดจอย ไม่ ขอรี ขอรีใหม่ฮะ <laughs> ขอรีใหม่ฮะ รีบเปิดจอยฮะ โทษทีฮะ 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 แหม เขินเลย เขินเลย จอยดับ เขินเลย เปิดไม่ทัน โอเค เพราะว่าตอนเล่นสามผมรู้สึกมันจะไหลไปหน่อยนะ ผมไม่ค่อยชอบนะครับ ผมก็เลยรู้สึกว่าผมขอแค่สองแล้วกันนะฮะ ผมขอแค่สองแล้วกัน ผมรู้สึกว่าผมพอจะควบคุมได้ง่ายกว่าอะไรเงี้ย อืม ก็จริงๆ feel ขับคล้าย อาร์ สามสิบห้า คันเดิมแหละครับ เอาจริงๆ แต่รู้สึก ไม่รู้คิดไปเองไหมว่ามันแรงกว่าเดิม อ่า ประมาณนั้น ปึ๊บ จริงๆ เวลาขับ จี ที อาร์ เนี่ยมันมันจะมีความรู้สึกเหมือนกับว่า อัตราการเร่งมันสูงนะครับ ทำให้เรารู้สึกแบบว่าเวลาขับมันก็จะฟินหน่อยๆ ตรงนี้บางทีอันตรายของผมมากเลย บางทีผมจะปล่อยไหลสองโค้งแล้วมันปรากฏตูดมันชน จริงๆต้องบอกว่าเป็นแค่เป็นรถที่เริ่มมาถึงก็สวยเลยอะ่ะ พอชุดแต่งที่ที่แต่งมาแม่งแต่งมาใช้ได้เลย แล้วก็ลายก็ไม่ขี้เหร่อะไรเลยนะครับ ต้องเมมเมมนิดนึงนะฮะ ชนบ่อยครั้งนี้ตอน test นี่ชนบ่อยเริ่มมีอาจจะมีคนเริ่มแซวแล้วฮะ ต้องนิดนึงฮะ ช่วงนี้บทเห็นใจฮะอยู่แต่กับออฟโรดมาหลายวันแล้วครับ ผมนี่แบบอื้อหือ อยู่กับออฟโรดหลายวันนี้แถมไม่ได้วิ่งไม่ดีนะ ชนหินประจำ หมับเขาให้ ก็ถือว่าวิ่งใช้ได้นะ เอาเรื่องอยู่นะหนึ่งแปดสองห้า อืม เดี๋ยวไปลองขออีกสนามหนึ่งอันนี้ ขอ test แค่สองสนามพอ ครั้งที่แล้ว test ที่เขาแอล <laughs> วิบัติวิบัติเกินไปนะครับ มาดูกันสวยจริงนะลองดูดิจริงๆผมว่าสีเทามันสวยอยู่แล้วด้วยแล้วด้วยความที่ลายมันออกมาทำอย่างเงี้ยเออแม่งสวยสวยจริง แล้วคือ rank ที่เขาให้กันมาตอนนี้มันคือ rank เอส เอส ด้วยแต่มันอาจจะไม่ใช่ เอส เอส ตัวท็อปหรืออะไรอย่างงี้นะแต่มันก็เป็น เอส เอส เลยนะมันก็อยู่ใน rank ที่ค่อนข้างดีสำหรับใครที่แบบว่ารู้สึกว่าคลาสกลางยังแบบยังไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยเออคิดอยากจะไปเสริมทับขึ้นมาผมก็ได้นะ อาร์ สามสิบห้า เนี่ย อืม เห็นแล้วเรารู้สึกเสียดายเลยว่าทำไมไม่มี R ทำไมผมถึงไม่มีนี่ ปึ๊บปึ๊บ ถ้ามี อาร์ สามสิบสอง อีกคันนี้ผมรอสามสี่ปุ๊บผม complete เลยนะฮะนะ เออ เสียดายจัด เอมิล่ามันหลุด rate เยอะเกินไปอะดิผมก็เลยต้อง เลยแลกสามสองไม่ได้ผิดแผนมาก มันก็จะมีปัญหามันก็ feel ขับคล้ายๆกับ จี ที อาร์ คันเดิมแหละครับไม่ไม่ได้แตกต่างกันมากแต่ว่าสัมผัสได้ว่าน่าจะดีกว่าเดิม อืมเพราะว่านี่นี่แค่ ห้า อี ปกติไอ้คันนั้นผมเล่น สาม อี ไงเออผมเล่น สาม อี อยู่มันก็เลยค่อนข้างที่จะ พุดปาร์นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า พอมาเล่นไอ้ ศูนย์ อี อันนี้ก็โอ้ยสกิดสกิดสกิด พยายามไม่อยากจะดิฟครับอย่างนี้ เก็บไว้เลี้ยงรอบนี้ทีเดียวพอ มาก็ให้ อืมประมาณนี้ประมาณนี้ อ่าแล้วเดี๋ยวผมขอขออธิบายเกี่ยวกับโปรของมันก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้ส่วนเรื่องวิ่งก็อย่างที่เห็นคือวิ่งได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับวิ่งค่อนข้างดีทีเดียว status ก็จะเป็นเนี่ยมุมกว้างกับความอัตราในการเร่งของมันนะครับอืม ประมาณนี้ เดี๋ยวผมขอพาไปดูอันนี้แป๊บนึงนะครับ ค่อนข้างจะสำคัญ อ่ะ อันเนี้ย ใครที่มัน ใครที่มี จี ที อาร์ ตัวธรรมดานะครับ ตัวธรรมดาที่มาจากไอ เติมตังค์อ่ะ เก้าบาทใช่ปะ หรือผมจำราคาไม่ได้ละ คือถ้าเรามีคันหนึ่งอ่ะ มันจะให้ ยี่สิบห้า ใบ พอเป็น หนึ่ง อี ซี ยู มันจะให้บวกอีก สิบห้า ใบ พอเป็น สอง อี ซี ยู มันจะให้อีก สิบห้า ใบ สาม อี ซี ยู ให้อีก สิบห้า ใบ ถ้า สี่ อี ซี ยู ก็จะได้อีก สิบห้า ใบ แล้วก็ถ้าได้ ห้า อี ซี ยู ก็จะได้อีก สิบห้า ใบ แล้วตรงเนี้ยถ้าได้ตัวมันมาเสร็จก็แถมขึ้นมาอีกนะครับ เอ่อ อันนี้อย่างอย่างจะบอกให้ว่ารับนิสสัน จี ที อาร์ อีกตึ๊ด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  เนี่ย อันนี้ก็คือเรายังไม่มียังไม่ปลดให้นะครับ ประมาณนี้นะ ซึ่ง อ่า จี ที อาร์ ตัวเก่าที่มันจะได้ มันจะได้จากการยอดสะสมเงินนะ อย่างของผมเนี่ย จริงๆขาดอีกประมาณ สิบ เหรียญ ถ้าเติมอีกประมาณ สิบ เหรียญเนี่ย หกร้อยห้าสิบห้า เพชรเนี่ย หกร้อยห้าสิบห้า เพชรก็จะได้ ผมก็จะได้ สี่ อี ซี ยู นะครับ หกร้อยห้าสิบห้า ก็อยู่ประมาณนี้ ก็เท่ากับว่าผมติ ไม่ต้องนับข้างบนนะ บนนั้นไม่เกี่ยวนะครับ เท่ากับว่าผมต้องเติม หาเติมอะไรก็แล้วแต่ที่มูลค่าประมาณ สิบ เหรียญนะครับ ถ้าผมเติมอะไรมูลค่า สิบ เหรียญ มันก็จะ มันจะตีให้เหมือนกับว่าผมได้เพชรประมาณ เจ็ดร้อย นั่นเองนะครับ ก็อาจจะแบบซื้ออะไรพวกนี้ก็น่าจะได้อยู่นะ เออ ประมาณนั้นว่าจะซื้ออะไรนะครับ ก็เนี่ย ตัวนี้ถ้าอย่าลืมซื้อนะครับ ใครที่แบบว่า อันนี้มี สองหก สองหกศูนย์ นี่จริงๆ ผมแนะนำว่าควรซื้อไว้ตลอด สำหรับคนที่ไม่มีของจะอัพนะ ซึ่งผมตอนนี้ของจะอัพเยอะมาก แต่ว่าไม่มี ไม่มีที่อัพ โอเค อ่ะ พาไปดูเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็ เปิดกาชาให้ดูกันดีกว่านะ หลายคนคงน่าจะอยากดู ผมผ่านไม่ เจ็ดสิบเอ็ด ดูกันว่าออกหรือเปล่าดีกว่า แล้วออกเสร็จก็ไม่รู้ตรงเรทไหมด้วย มันมีเรทไหม ขอเช็คก่อน ตัวอย่างรางวัล อืม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เชื่อใจเลยครั้งเนี้ย แบบ อืม แบบทำร้ายกันเกินไปอ่ะ เอาจริง มันทำร้ายกันเกินไปหลายครั้งแล้วนะ หนึ่ง ผมเอาง่ายๆครับ รันไปเลยก็ได้ครับ กดไปเรื่อยๆ เพราะว่า จนกว่ามันจะตัด cutscene อ่ะ เพราะว่ามันข้ามทีละสิบไม่ได้ไง ผมก็กดไปเลยแล้วกันจนกว่ามันจะตัด cutscene อ่ะ ถ้ามันไม่ตัด cutscene ก็อด ก็อดแค่นั้นแหละ อืม เราเปิดกาชาแบบไม่ค่อยถนอมน้ำใจเท่าไหร่อยู่แล้ว เน้นความเร็วครับ ช่องเรา อืม เร็วก็บางทีก็เร็วเกินนะ เออ ก็เห็นไอ้ทองเนี่ย โอ้โห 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 หกสิบเอ็ดไปแล้วฮะ ยังไม่มาเลยฮะ เออ เออ ผมว่าแปดสิบกว่าน่ะ โอเค ไม่มาแล้วแหละครับ อืม โอเค ไม่มาแล้ว ไม่มานะ แต่ว่าเราได้ อีโว มาเยอะเลยนะฮะ อันนี้เดี๋ยวก็ค่อยมาเปิดเพิ่มแล้วกันครับ เดี๋ยวรออาจจะเติมอีกสักสิบเหรียญ แล้วก็ หรือไม่ก็อาจจะใช้เพชร เพชรเติม อืม อาจจะใช้ พอดีเพชรช่วงนี้อยากไปลง พี วัน มากกว่า อยากได้รถ พี วัน อันนี้เดี๋ยว เดี๋ยวจะลองเอาตั๋วเพิ่มอีกอันหนึ่งแล้วกันนะครับ เนี่ย เพราะว่าเดี๋ยวอย่างที่บอกว่าเติมอีกนิดนึงก็จะน่าจะได้ แต่ยังไม่รู้ว่าจะเติมอะไรตอนนี้นะ อืม หลักๆแล้วก็มานี้ มาดูกันดีกว่า ดีกว่าว่าตะกี้ได้รถอะไรเพิ่มนี่ ไอ้นี่นี่ เต็มแล้วหนึ่ง มีคันไหนปะ มาดูนี่ จริงๆอ่ะ ไอ คันที่ผมอยากได้จริงๆมันคือเอ่อ ฮุนได ฮุนไดเป็นอะไรที่ออกยากมาก ตอนผมเปิดเอ่อเอมิล่าเปิดไปเยอะมากเลยนะ เออผมได้ฮุนไดเพิ่มมานิดเดียวเองอะได้ฮุนไดเพิ่มมาสิบเศษ อืมและอีกทีหนึ่งก็ได้มาตอนที่เปิด พี วัน แล้วหลุดเลน เนี่ยก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรละ น่าจะแค่ประมาณนี้แหละ ไม่มีอะไรอัพเลยละ ก็ เกลือ เกลือสองอันติดเลยนะฮะเกลือสองอันติดเลย ก็เศร้าๆนิดนึงนะฮะเพราะว่าช่วงนี้อย่างที่บอกคือ รู้สึกว่าไม่ค่อยมีดวงเท่าไหร่รู้สึกไม่ค่อยดวงแต่ว่าตรงนี้มันสามารถแลกได้นะมันใช้มันใช้ร้อยหกสิบเองนะครับคาร์ดกลางมันคิดเท่าเป็นแต่ว่ามันจะคิดแต้มแต้มอันนี้มันจะคิดแยกจากไอ้พวกนี้นะครับต้องอันนี้นะเห็นป่ะอันนี้เป็นแจ็คพอตทีมซีซั่นนะครับคือมันจะมีเฉพาะพิเศษของมันอีกอย่างหนึ่งมันจะใช้แบบคนละอันกันเลยนะครับเห็นไหมอันนี้เป็นหลอดขาวใช่ไหมนี่จะเป็นหลอดแดงของตัวมันเองเลยนะครับก็แต่ว่าราคาเท่ากันเนาะ ก็เป็นตู้ตู้พิเศษนะครับอ่ะอันนี้ก็ให้ดู รถจีอังสวยเลยนะอืม สำหรับใครที่อยากได้ จี ที อาร์ ใครแบบสาวกแบบ เจ ดี เอ็ม อะไรเงี้ยผมเชื่อว่าหลายคนคงชอบนะครับ ก็ลองรับไว้พิจารณาดูแล้วกันนะ สำหรับคันนี้ผมเชื่อว่า ถ้าใครชอบแบบแนว อาร์ สามสิบห้า ก็เหมือนได้ อาร์ สามสิบห้า เพิ่มอีกคันนึงอะตอนไปวิ่งพวกเก็บแรงเก็บอะไรพวกนี้ก็น่าจะทำให้มีความมั่นใจในการขับขี่มากขึ้นนะครับ โอเค วันนี้หลักๆก็เท่านี้แล้วกัน สำหรับ อาร์ สามสิบห้า จี ที อาร์ เวอร์ชั่นสายลมแห่งอิสระนะครับผม ก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าใครอยากจะเติม part อยากจะเติมอะไรก็ทักหาแอดมินได้เลยนะครับ Topupgamer นะครับ ทักทาง LINE นะครับ จะดีที่สุดนะ ก็วันนี้ขอฝากไว้เท่านี้ครับ ไว้เจอกันโอกาสหน้า สวัสดีครับ